เราจะต้องลดพื้นที่ทํานาลงอีกโดยการทำนาคันนาให้ใหญ่อย่างน้อย3เมตรขึ้นไปครับกว้างสเมตรขึ้นไปเพื่ออะไรเพื่อให้ที่ทํานามันน้อยลงครับเพราะทํานามันเหนื่อยอย่าไปมีทาอย่ามีที่นาเยอะทํำันนาให้ใหญ่ขึ้นแล้วบนคันาเนี่ยมีกล้วยมีมะละกอมีฝรัง่งมีสวรสมีผลไะมารากไม้เต็มให้หมดเลยมะพร้าวมะม่วงอะไรต่างๆลงไป นาคันนาเนี่ยจะทำเงินมากกว่าที่นาครับผมลองดูง่ายๆว่าแค่ปลูกฝรั่งกับกล้วยบนคันนาเนี่ยปรากฏว่าได้คันนาไม่ได้มากนะครับแต่มีรายได้มากกว่านาถึงสองไร่ครับเพราะฝรั่งมันขายได้ตลอดไงขายได้อยู่เรื่อยๆขยันห,อห่อไหมเท่านั้นเองกล้วยก็มีออกมาเรื่อยๆปรากฏว่า ปลูกฝฟ่งกับปลูกกล้วยมันง่ายกว่าทำนาหลายเท่า